สวัสดีครับคลิปนี้นะครับช่องเพิ่มศักดิ์อยู่ที่งานประกวดกระบือ งานครั้งที่หนึ่งนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจัดอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล นะครับลูกผู้ชายหัวใจติดดินมือนี้กับสิพามาชม ฟาร์มนะครับผม รายงานตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะแป้งร่ำฟาร์มควายงามถิ่นผู้ไทยนะคะจังหวัดสกลนครนะคะ
ครับผม
เมื่อนี้มีมารวบตัวหนึ่งค่ะ
ครับ
ชื่อว่าเหนือเมฆค่ะตัวนี้
น้องเหนือเมฆนะครับผม
อ่าอายุก็คือสิบเจ็ดเดือนหรือหนึ่งปีห้าเดือน
อายุ สิบเจ็ดเดือนนะครับผมหนึ่งปีกับอีกห้าเดือน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาแบบ
นะครับ
แบบว่าแบบเป็นตัวเด็ดแน่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาแบกรุ่นพี่หลายเพราะว่าเพิ่นอายุหน่อยจริงแต่ว่า
ครับ ครับ
ด้วยความที่เพิ่นมีความสูงเกินเพิ่นเพิ่นเลยได้ดันไปเป็นรุ่นอ่าสูงเกินร้อยสี่สิบนะคะ
สูงเกิน สูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับผม
ค่ะ ค่ะลักษณะเด่นของควายตัวนี้ก็คือ
น้องเหนือเมฆ
เป็นควายงามค่ะเป็นเป็นควายงามที่มีลักษณะเด่นอ่ะลูกมานี่มาเดินมาเดินมาเดี๋ยวยืนยืนยืนให้พี่เขาดูก่อนลูกอ่ะ
ครับ อืมครับผม ลำตัวยาวนะครับ smooth นะครับแผ่นหลังตรงนะครับ
ใช่ลำตัวยาวพี่ละเส้นหลังตรงค่ะ
ครับ
ในการเก็บกระดูก เพิ่นก็ถือว่าเป็นควายที่ smooth อะค่ะ
ครับผม
เป็นหนุ่มน้อยอนาคตไกลค่ะ
หนุ่มน้อยอนาคตไกล
ควายตัวนี้อะค่ะเป็นลูกของพ่อแสนอุทัย
พ่อเป็นพ่อแสนอุทัย
ใช่
ครับ
พ่อแสนอุทัยของเอ่อควายนาคาเฟ่
ครับผม
ควายตัวนี้แป้งได้มาต่อจาก ผู้ใหญ่แคทเมืองพัชนกค่ะในราคาสองล้าน
อืมครับผมน้ำเขาสองล้านบาท
สองล้านห้าแสนบาทค่ะ
ครับผม
เพิ่งส่งมอบกันเมื่อหาเดือนที่แล้วค่ะ
อนาคตก็จะเป็นพ่อพันธุ์จำคอก
ใช่อนาคตก็เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกนะคะอ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะไอ้ฟาร์มแป้งค่ะอยู่ที่
ครับ
บ้านน้องเดินตำบลช้างมิ่งอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะคะถ้าผู้ใดอยาก
ครับ
ติดต่ออยากเขาไปเยี่ยมชมฟาร์มอะค่ะไปเที่ยวไปเล่นน้ำกันค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ช่องทางติดต่อนะคะติดต่อได้ที่เพจ Facebook แป้งร่ำฟาร์มควายงามถิ่นภูไทยนะคะ
ครับ ครับผม
โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า แปด แปด ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ